ใช้งานเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ FOUNTAIN 24DV นะครับ อันดับแรกเปิดฝาจะเปิดอย่างนี้นะครับ ข้างในจะเป็นถาดสามชั้น แล้วแต่ลูกค้าจะใส่ เมื่อใส่สินค้าเสร็จแล้ว เวลาล็อกประตูดึงอย่างนี้นะครับ เราก็จะกดเข้าอย่างนี้ก็จะล็อกเรียบร้อย แล้วก็กดสวิตช์ตัวนี้ รอเครื่องสแกนเมื่อสวิตช์ขึ้นตรงนี้ ต่อไปต้องเติมน้ำให้ท่วมลูกลอยตัวสีขาวๆนะครับ น้ำหม้อแรกที่ท่วมลูกลอยสีขาว ถ้าน้ำไม่พอ ลูกเครื่องเราจะทำงานไม่ได้ ใส่ของเสร็จแล้วเติมน้ำเสร็จแล้วลูกค้ากดตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ เราจะตั้งโปรแกรมไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยกดสองครั้งครับ อันนี้คือเครื่องพร้อมทำงานนะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งเครื่องจะทำงานเลย แค่นี้ครับคือทำงานเสร็จแล้ว รอจนกว่าหน้าจอจะขึ้นคำว่า Air Supply เราก็จะมาเปิดตัวนี้ออก เพื่อเอาสินค้าเราออกมาใช้งาน วิธีการเซตค่าเครื่องนึ่ง 24DV นะครับ กดสวิตช์กดตัวนี้ แล้วกดลูกศรขึ้นลงนะครับ มันจะเป็นค่าโปรแกรมที่ตั้งมาจากโรงงาน ส่วนมากเราจะใช้โปรแกรมนี้ครับ แล้วก็ตั้งเวลาตั้งค่า กดตัวนี้ไม่ได้ครับถ้าจะตั้งเวลาต้องมาโปรแกรมนี้ นี่คือเราเพิ่มลดเวลานะครับ ดูนี่เวลา อันนี้องศา123 124 125ถ้าเราได้แล้วเรากดตัวนี้ครับ อันนี้คือเวลาในการฆ่าเชื้อ 8 นาที ถ้าเราการเพิ่มลดก็กดลูกศรขึ้นลงได้ครับลูกศรขึ้นลงอย่างเงี้ย แล้วกดตัวนี้ ต่อไปจะเป็นคำว่า delay delay คือเราเพิ่มเวลาแล้วก็กดลูกศรขึ้น ครบแล้วเราก็กดตัวนี้มันจะล็อกคราวนี้เรากดตัวนี้อย่างเดียวเลยครับ มันจะวนไปเรื่อยๆกดตัวนี้อย่างเดียว จนกว่าจะมาเจอตัวนี้ครับ คือโปรแกรมที่เราตั้งเมื่อกี้นี้คือเสร็จแล้วเรากดตัวนี้ออก ถ้ากดฝั่งนี้ก็คือเครื่องจะทำงานที่เราล็อกโปรแกรมไว้เมื่อกี้นี่ครับ